สโมสรฟุตบอลเชียงใหม่ เอฟซี จากลุ้นเลื่อนชั้นสู่การยุบทีม
ThePrideOfChiangmai ว่าทีมทีมเนี้ยคือความภูมิใจของคนเชียงใหม่จริงๆ และอยากจะตอกย้ำอีกทีหนึ่งด้วยความที่เราเป็น The Original Chiangmai Football Club ก็คือเป็นทีมของคนเชียงใหม่แท้ๆแล้วดั้งเดิมจริงๆ
เชียงใหม่ เอฟซี เปลี่ยนมือผู้บริหารจากเดิมที่เป็นทาง บี จี ดูแลมาเป็นบิ๊กแซน ยศเมธา จันทรวิโรจน์ นักธุรกิจท้องถิ่น ที่มีศักดิ์เป็นหลานชายของอดีตประธานสโมสรอย่างอุดรพันธ์ จันทรวิโรจน์ โดยซีซั่น สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ เชียงใหม่ เอฟซี จบฤดูกาลด้วยอันดับ สี่ ของตารางได้สิทธิ์เพลย์ออฟเลื่อนชั้นก่อนจะพ่ายกับนครศรียูไนเต็ดด้วยสกอร์รวม สองประตูต่อ สาม แต่เรื่องนอกสนามกลับมีปัญหาหนักกว่าที่คิดเมื่อทีมมีปัญหาขาดสภาพคล่องมาตั้งแต่ช่วงกลางเลกแรกก่อนมาส่งผลชัดช่วงปลายฤดูกาลจากปัญหาค้างเงินนักฟุตบอลและทีมงานสตาฟโค้ช ซึ่งจากเรื่องของสภาพคล่องมันกลายเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เชียงใหม่ เอฟซี ไม่ผ่าน club licensing ในระดับไทยลีก สอง แม้ว่าจะมีกลุ่มคนที่เคยดูแลทีมอย่างมนตรีหานใจอดีตผู้จัดการทีมเข้ามาช่วยเคลียร์หนี้สิน ซึ่งต่อมาทีมยังสามารถผ่าน club licensing ในระดับไทยลีก สาม ได้ แต่ถึงแม้ว่าจะผ่าน club licensing ในระดับไทยลีก สาม แล้วก็ตามแต่ความวุ่นวายยังไม่จบสิ้นเมื่อเคนเม่แบรนด์เสื้อของทีมออกมาร้องว่าทีมค้างชำระทำเสื้อฉลอง ยี่สิบห้า ปีโดยฝั่งผู้บริหารเซ็นเช็คแล้วแต่ปรากฏว่าเช็คเด้งขึ้นเงินไม่ได้และเตรียมเอาผิดทางกฎหมาย และล่าสุดอดีตผู้เล่นของทีมเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมากว่า ยี่สิบเก้า รายยื่นหนังสือร้องเรียนถึงไทยลีก หลังผู้บริหารค้างจ่ายค่าเหนื่อยของผู้เล่นทั้งไทยและต่างชาติรวมโบนัสเป็นจำนวนกว่า สาม ล้านบาทซึ่งเป็นแนวเดียวกันคือเช็คเด้งขึ้นเงินไม่ได้ ซึ่งความเคลื่อนไหวล่าสุดมีรายงานข่าวว่าเชียงใหม่ เอฟซี เตรียมตัดสินใจยุบทีมโดยก่อนหน้านี้ในช่วงที่ทำ club licensing ได้มีการร่างหนังสือขอยุบทีมรอไว้แล้วแต่ฝั่งของมนตรีได้พูดคุยไว้ก่อนก่อนจะมีข่าวว่าได้กลุ่มทุนใหม่มาบริหารทีมแล้ว แต่จากสถานการณ์ในเวลานี้มีความเป็นไปได้ว่ากลุ่มทุนใหม่สอแววว่าจะไม่ไปต่อและจะมีการพูดคุยในส่วนของทีมงานบริหารเดิมว่าเดินหน้าต่ออย่างไรซึ่งการยุบทีมก็ยังเป็นหนึ่งในตัวเลือกนี้
ยังไงภายในสามปีผมเอาขึ้นไทยลีกแน่นอนครับผม แล้ววันวันหนึ่งเราจะได้มีสนามแข่งเป็นของตัวเอง แล้วก็ทำสิ่งที่ให้กระหึ่มเชียงใหม่ไปด้วยกันครับ